6ยังไงขึ้นทีละ3เลย10มาแล้วครับ อย่างนี้ วายเต็มหน้า สวย พิซซ่านาฬิกาโรเล็กหน่อย กล้วยก็ได้ว่ะ นาฬิกา ขอนาฬิกาหน่อยดีไหลรัวๆคอมโบนี้คนดูโอ้โหนาฬิกามาจริงด้วย666 บาท เหมือนสั่งได้คนดู 1,100 โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็พบผมอาเฟยไปให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกม ลิงไว้ของเรานะครับลิง PG คนดูและทุนในวันนี้ผมพกมา50 บาทเหมือนเดิมนะครับ จะเริ่มไต่ที่เบ็ด3เลยแล้วกันนะคุณดูไม่พูดพร่ำทำเพลงนะใส่กันเลยครับ ขอยับยับหน่อยดิ10มา โอ้โห10ไม่ไหลต่ออย่างนี้ มาดิ หุย เข้าไม่เข้า scatter เข้าดิสวยงาม มาแล้วครับมาแล้ว ไปลุ้นใน scatter กันเลยครับคนดู ทุน50 บาทของเรากันนะครับ ยังไงไม้นี้ ขอบึ้มบึ้มหน่อย โอ้โห เคมาแล้วครับไหลต่อดิช็อตนี้เอมาช่องแรก เอต้องมาแล้วแหละ สวยงามเต็มหน้าไปทีคนดู57 บาท ไหลต่อดิครับพิซซ่ามาแล้วครับมาแล้ว10ยังต่อนะพิซซ่าช่องแรก โอ้ยคนดูหมายแรก195 บาทเลยนะครับ มาดิยังไงต่อ ขอบึ้มบึ้ม ขอบึ้มบึ้มหน่อยดิ ไอ้หนูฟรีในฟรี ฟรีในฟรีไม่ฟรีในฟรีนะคนดู ฟรีในฟรีผมบอกเลยยับ รวยแบบยับยับโอ้โห bet 3แจก190 บาทเองเหรอไอ้นุ่ม คิวต้องมาแหละช่องแรกโอ้ยอย่างนี้สวยงามเลยคนดู194 บาท แต่ไม่ไหลต่อนะครับ213 บาทนะคนดู โอ้ยจบฟรีนี่ได้408 บาทเลยคนดู เอาเรื่องจัดๆโอ้โหยังมาต่อครับกล้วยช่องแรกต้องลงแล้วแหละ เคมา ขอเต็มหน้าไปทีดี ยังไง ไหลต่อดิตัวแพงด้วยโอ้โห180มงกุฎ สวยงาม240อุ้ยยังไหลต่อคนดู 464 บาทโอ้ได้เยอะกว่าอยู่ในฟรีคนดู ขอขึ้น bet 5เลนเลยกันนะครับอุ้ย bet 6ขอ bet คู่นะครับคุณดู ขอขึ้น bet คู่นะครับ bet 6ยังไงขึ้นทีละ3เลย10มาแล้วครับ อย่างนี้ วายเต็มหน้า สวย พิซซ่านาฬิกาโรเล็กหน่อย กล้วยก็ได้ว่ะ นาฬิกา ขอนาฬิกาหน่อยดีไหลรัวๆคอมโบนี้คนดูโอ้โหนาฬิกามาจริงด้วย666 บาท เหมือนสั่งได้คนดู 1,100 โอ้โห bet 6แล้วนี่ เอาเรื่องจัดคนดู ขึ้น bet 10เลยแล้วกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดู จังหวะมันแจกก็ต้องยัด bet ใส่อย่างเดียวเลยคนดู รอไรวัยรุ่น ตัวแพงหน่อยดิ กล้วย ยังไงต่อแก้วน้ำเต็มหน้าไปทีคนดูอุ้ย ช็อตนี้ 1,200 เลยคนดูมงกุฎ โอ้โหมงกุฎไม่ลงคนดู 1,383 บาทนะครับคนดูโอ้โหไม้นี้เอาเรื่องจัดคอมโบใหญ่ๆคนดู กล้วยต้องมาแล้ว อะไรต่อ10สวยงามคิวดิช็อตนี้ ตัวแพงเลยกล้วย สวยเต็มหน้าไปทีโอ้ยแต่คูณยังไม่เยอะนะคนดูอุ้ยนาฬิกาคนดู480 10ต่อดิอะไรมงกุฎ สวยน้ำอะไรน้ำอมฤต มงกุฎลงแล้วคนดู600เท่าไหร่ไม้นี้ 1,456 บาทคนดู เอาเรื่อง อย่าให้ต้องถึงมือพี่ก็บอกแล้วไงหนู มาดิ ขอสักไม้ โหย จังหวะดูดนี่ก็ดูดไม่พักเลยนะหนุ่ม โอ้โห10สวยงาม ต่อดิ ช็อตนี้พิซซ่า สวยคนดู อะไรต่อไม่มีตัวต่อนะครับ ของแท้ อุ้ยไม่ขึ้น bet แล้วกันคนดู ถ้ามันจะแจกอุ้ย bet 10มันก็แจกเห็นไหมคนดู ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าขึ้น bet เมื่อกี้มันจะแจกเรา แต่ขึ้นถูกจังหวะก็ เรียบร้อยครับ นี่ bet 10นะคนดูลุ้นไปที เต็มหน้าไปทีไอ้หนุ่ม มงกุฎช่องแรก มงกุฎต้องมาแล้วแหละ สวยงามมงกุฎโอ้โหคุณดู 1,900 นะเมื่อกี้ โอ้โหไหลต่อดีคอมโบนี้ ไหลยาวๆคนดูมาดิ สวย A ช่องแรก โอ้โห A ลงมาติดช่องนะคนดู 2,324 บาทเลยคนดู ไม้นี้เอาเรื่องจัด มาดิ ไอ้หนู ขอหน่อยละกัน ในฟรีเนี่ยขอแพงๆ ขอตัวแพงๆดี โอ้โห คูณ22แล้วครับคนดู454 บาทคูณ22มาแล้วครับ ยังไงขอสักไม้ขอสักไม้เถอะไอ้หนุ่ม ขอสักไม้คูณเยอะแล้ว สวยเจต่อดิ อะไรครับเนี่ย ขอไม้หนึ่ง หนักๆโอ้โห ไม่แจกแล้วคนดูหลังๆมา 2,800 นะครับช็อตนี้ เอาเรื่องจัดคนดูโอ้ยครับคนดูวันนี้ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุน50 บาทเป็นอันที่น่าพอใจมากนะครับคนดูส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมคลิปมีพี่หน้าด้วยนะครับคนดู สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ
Make 'em spicy, Papa.